สวัสดีครับพ่อน้องครับ วันนี้คำลอง พาพี่พ่อน้องมากินของสมด้วยพี่น้องวันนี้ <laughs> บักม่วงครับพี่น้องครับมาพี่น้องมา ปตอยล่าครับพี่โอครับแต่ว่า มันบอกหูด้วยพี่น้องว่าไปซื้อบักบักม่วงอย่างครับเดี๋ยวเอาหน่วยพี่น้องเบิ่งไกลๆนี่เป็นส้มนี่พี่น้องครับที่เรียกว่าเป็นบักม่วงแก้วบ่แม่นพี่น้องครับพอถามคนนั้นทางนี้เพิ่นว่าบ่แม่นว่าซั่น เพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นบักม่วงหยังพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นปลูกแล้วเนาะ เพิ่นว่ามันเกิดเอง ครับมากับไอ้ งัวกับควายตะกี้สมัยโบราณพี่น้อง ต้นนี้หลายปีแต่แล้วครับ นี่หน่วยไปส้นนี่พี่น้องต้นกับใบคือใบม่วงแก้วครับแต่ว่าบ่แม่น บอกว่าถึกพี่น้องครับว่าม่วงหยังแต่ว่าย้ำย้ำสุกนี่ก็สิหวานพี่น้องแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาครับมาปต่ออีกแล้วครับพี่โอพี่น้องโอ้ เดี๋ยวของสมนะครับมันนี่เอา เดี๋ยวมา เดี๋ยวกันครับผมเพิ่นว่าบักม่วงนี่ ยาใส่มีดปาด ครับมันดีสมมันดีเค็ดแขวพี่น้องทุบเอาบ่ทุบเอาแขวกัดเอาพี่น้องครับอ่ะมันนี่ก็สิลอง เป็นช่วงไหนเด้อพี่น้องเด้อมันนี่เอา <laughs> เป็นในเป็นการครับลองเบิ่ง เออโอ้ โอ้ บ่ได้กินพี่น้องลองมาเข้ากัน อืม มา โอ้บ่หัวแกนแกนบ่แม่นพี่น้องครับ <laughs> สู้บ่ได้บ่แตก เอาดอกมาบ่ต้องลาครับพี่โอครับ น้ำรส มันนี่เป็นแก้ว พริกเกลือเด้อเด้อ บ่แม่นเอาน้ำปลาหวานเนาะ โอ้เอาดอกมาครับ อืม แม่นแท้พี่น้อง น้อยดิบ สิผสมแห้งสมม่วงแก้วครับ แต่สิมีความสมความเปรี้ยวอยู่น้อง แต่สิผสมม่วงแก้ว เดี๋ยวน้อยสิบ่ใหญ่ทำม่วงแก้วได้มั้งครับสิน้อยก็บอกม่วงแก้วน้อยหนึ่งน้องครับ เพิ่นบ่ฮู้ว่าม่วงหยังพี่น้องเด้อผู้ใด บ้านผู้ใดมีครับ คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อมันมันคือบักม่วงหยัง <laughs> ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ เพราะว่าถามที่บ้านมันก็บ่ฮู้มันเปิดเอิ้นบ่ถือว่าซั่นบักม่วงหยังบ่ฮู้กัน จักสิวางได้ไทบ้านมันบ่ฮู้แล้วเนาะแม่นเนาะ อะโอ้ แต่สมยังสม อืม มันก็เว้า ตอนเช้าฝนตกด้วยครับ ตกมา พอดินไล่ๆเลยคือเอาเลยพี่น้อง บ่แห้ง ฝากพี่ฝากน้องเขาเลยครับ ดูตัวใจซอยกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็ดคำลองครับเด้อ มื้อนี้ก็ บ่ได้โศกบ่ได้หมาก็ดีใจนะครับเด้อ ส่วนเอ็ดคำลองก็สู้ต่อไปเอาครับ <laughs> เอามาเรียนนักสู้พี่น้องเอา โอ้ บ่ได้เอาน้ำปลาหวานไหมน้องครับ เอาน้ำปลาหวานไม่ดีคือ อืม คุยบ่คัก อันนี้คือพลังเขาแก่นเนาะ สม แต่สมบ่คักสำหรับม่วงแก้ว กรอบ แต่น้อยสุกเนี่ย น้อยสุกปีที่แล้วผมกินนะมันเนาะ น้อยสุกสิแซ่บครับ สิหวานเนื้อสิแน่นเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อแน่น หวาน หอมพร้อมครับ แต่บ่ว่าม่วงหยังเลย <laughs> ถามที่บ้านเพิ่นแล้วมันก็ มันก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะถามเจ้าของเพิ่นก็ว่า บ่ได้มาปลูกมันเกิดเองพี่น้องครับ มันเกิดเองก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นบักม่วงหยังอืมพี่น้องนี่นี่ต้นมันนะครับนี่ ไม่เป็นซุ้มนี่หรอกอีกหน่อยๆเนาะ ใบกะนี่พี่น้อง เป็นใบส้มนี่ก็คือใบม่วงแก้ว แต่ก็บ่แม่นม่วงแก้วครับ ถามแล้วว่าบ่แม่น แต่ก็รสรสชาติก็บ่แม่นม่วงแก้วพี่น้องครับ จักบ่ม่วงหยัง <laughs> บ่ม่วงประหลาดพี่น้อง เอา บ่ได้ฮู้จักชื่อฮู้จักพ่อมีข่าวๆว่าคือบักม่วงนั้นม่วงนี้ก็ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องเก่าเลยครับถือว่าถูกใจก็ซอยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ไอ้คำน้องครับเด้อ ไว้พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่สุขคนให้เขาได้ครับสวัสดีครับผม